ไม่ว่าท่านจะขับรถอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดท่านต้องมีพรบนะครับ พรบในข้อดีของมันคือช่วยในเรื่องเวลาที่เกิดอุบัติเหตุต่อบุคคลนะครับ เกิดท่านจะไปชนคนหรือเกิดอุบัติเหตุที่มีการบาดเจ็บคู่กรณีบาดเจ็บแล้วท่านเป็นฝ่ายผิดเนี่ยพรบจะช่วยท่านได้นะ ถ้าท่านไม่มีประกันรถยนต์แล้วเขาถูกภาคบังคับอยู่แล้วครับ ท่านต่อภาษีรถยนต์ท่านถึงจะได้พรบถ้ารถท่านไม่ต่อภาษีรถยนต์ท่านไม่มีพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยเพราะเกิดอุบัติเหตุเรื่องราวใหญ่โตนะครับ เป็นคดีหลายอย่างทั้งคดีจราจรคดีอุบัติเหตุประมาทเลินเล่อนะครับ ก็ระวังไว้นิดนึงพรบปีหนึ่งแปดร้อยถึงพันต้นๆก็ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงสำหรับท่านที่บางคนก็อาจจะไม่ได้พร้อมจะซื้อประกันรถยนต์นะฮะก็ต้องมีพรบนะ ไม่ว่าท่านจะขับรถอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดท่านต้องมีพรบนะครับ พรบในข้อดีของมันคือช่วยในเรื่องเวลาที่เกิดอุบัติเหตุต่อบุคคลนะครับ เกิดท่านจะไปชนคนหรือเกิดอุบัติเหตุที่มีการบาดเจ็บคู่กรณีบาดเจ็บแล้วท่านเป็นฝ่ายผิดเนี่ยพรบจะช่วยท่านได้นะ ถ้าท่านไม่มีประกันรถยนต์แล้วเขาถูกภาคบังคับอยู่แล้วครับ ท่านต่อภาษีรถยนต์ท่านถึงจะได้พรบถ้ารถท่านไม่ต่อภาษีรถยนต์ท่านไม่มีพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยเพราะเกิดอุบัติเหตุเรื่องราวใหญ่โตนะครับ เป็นคดีหลายอย่างทั้งคดีจราจรคดีอุบัติเหตุประมาท